สวัสดีครับพบกับจอเจริญทรัพย์เฟอร์นิเจอร์มือสองนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับเป็นชุดห้องนอน สามจุดห้า ฟุตนะครับตู้เสื้อผ้าพร้อมที่นอนและก็เตียง สามจุดห้า ฟุตตัวนี้นะครับผม เตียงพร้อมที่นอนตัวนี้นะครับมากับที่นอนซูเปอร์เซฟนะครับ สามจุดห้า ฟุตสภาพใหม่ๆเลยครับผมตัวนี้ สภาพ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือตีเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับตัวนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากเพราะว่า สินค้ายังใหม่อยู่เลย นะครับตัวนี้ แล้วก็ ตู้เสื้อผ้านะครับสองบานเปิดตัวนี้ สภาพ แปดสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับมีกระจกในตัว แล้วก็ราวแขวนมีลิ้นชักให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้อ่า โอเค ตัวนี้ความสูงจะอยู่ที่เอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็หน้ากว้างอยู่ที่ แปดสิบเซนครับผมส่วนความลึกของตู้เสื้อผ้านะครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณห้าสิบสองนะครับผมรวมบานประตู นะครับส่วนราคาตู้เสื้อผ้านะครับราคาอยู่ที่ใบละ สองพัน บาทนะครับกับสภาพเอ่อ แปดสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ ส่วนเตียงพร้อมที่นอน สามจุดห้า ฟุตนะครับพร้อมที่นอนซูเปอร์เซฟ สามจุดห้า ฟุตอยู่ชุดละ สามพัน บาทนะครับผม แต่ถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อเอ่อเซตนี้สามชิ้นนะครับเตียงและที่นอนแล้วก็ตู้เสื้อผ้านะครับเอาราคาไปเลยครับ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับผม สินค้าบอกเลยใครได้ไปคุ้มครับเพราะว่าใหม่มากครับผม สภาพ แปดสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ ของได้ไปสวยๆเลยครับ ของสวยนานมีมาทีนะครับผมโอเคลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับที่เพจจอเจริญทรัพย์เฟอร์นิเจอร์มือสองนะครับ อ่า ลำลูกกาคลองสามหรือว่าเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง นะครับสามารถใช้เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ทักสอบถามเข้ามาได้เช่นกัน หรือลูกค้าจะเข้ามาดูเองที่ร้านสามารถปักหมุดมาที่จอเจริญทรัพย์เฟอร์นิเจอร์มือสองได้เช่นกันครับผม วันนี้นะครับเป็นวันที่เอ่อ น่าจะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมถ่ายรูปสินค้าสินค้าถ้าหมดแล้วคือหมดเลยนะครับเพราะว่ามีแค่ชุดเดียวครับผม ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ถ่ายลงสินค้าวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ รีวิวก็จะประมาณนี้ครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ